เจริญธรรมท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่รับชม รายการนำทางนำธรรม วันนี้ขอเสนอธรรมะดีๆมาฝากท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้มีข้อคิดสติเตือนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำสอนของพระพุทธองค์ในเรื่องของสติปัญญา ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าในสภาพสังคมปัจจุบัน การที่คนเรานั้นจะต้องดำรงชีวิตอยู่ให้มีสติและมีปัญญาจะต้องเกิดกับผู้คนซึ่งมนุษย์ด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นแล้วในสภาพสังคมปัจจุบันมนุษย์จะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้เรานั้นรู้จักการควบคุมอารมณ์รู้จักการใช้สติปัญญา ในการพิจารณา ในการใช้ชีวิตประจำวันให้อย่างมีความสุข การประสบปัญหาในชีวิตประจำวันในเรื่องของสติปัญญาจึงเป็นสิ่งอย่างยิ่งที่มนุษย์คนเรานั้นจะต้องมีสติ สติคือความระลึกได้สติก็คือการคิดพิจารณาแยกแยะ ให้ดำรงตนอยู่ในชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน โดยเฉพาะในสภาพสังคมปัจจุบันซึ่งเต็มไปด้วยเทคโนโลยีการสื่อสารซึ่งเป็นการสื่อสารที่ทั่วถึงทุกมุมของโลกโดยเฉพาะการสื่อสารในระบบอินเทอร์เน็ต ในแล้วการใช้สติในการควบคุมอารมณ์การใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตจึงเป็นสิ่งอย่างยิ่งที่เราควรจะระลึกถึง การระลึกถึงนั่นก็คือการนึกคิดว่าสิ่งนั้นควรสิ่งไหนไม่ควรสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำ พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้เสมอว่าสติเป็นเครื่องระลึกสติเป็นเครื่องเตือนใจ ในแล้วตื่นเช้ามาการมีสติปัญญาที่สดชื่นแจ่มใส ก็สามารถให้เรานั้นมีสติปัญญาแก้ไขปัญหาชีวิตในแต่ละเมื่อได้ โดยเฉพาะในทุกช่วงเวลาของการดำรงชีวิต ข้อที่สองต่อจากสตินั่นคือปัญญา ปัญญาไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ระดับมัธยมศึกษาระดับอุดมศึกษาหรือจบระดับดุษฎีบัณฑิตถึงจะมีปัญญาได้การมีปัญญาก็คือการใช้สติระลึกถึงสิ่งนั้นชอบสิ่งนี้ไม่ชอบ หรือในธรรมคำสอนของพระองค์ก็คือความชั่วกับความดีนั่นเอง ในแล้วปัญญาที่เกิดขึ้นจึงไม่จำเป็นที่จะต้องมีความรู้มากมาย หรือจบในระดับขั้นต่างๆการมีปัญญาเกิดขึ้นได้จากการมีสติระลึกได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะที่เวลาเราทำขณะที่เวลาเรากำลังกระทำหรือขณะเวลาเราคิดว่าเราจะกระทำเราจะต้องมีสติทุกๆเมื่อ สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดจะเกิดปัญหาดังนั้นแล้วสติจึงเป็นเครื่องเตือนใจอย่างยิ่งขอฝากคติธรรมเตือนใจกับท่านมีเกียรติทุกท่านได้ใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข